เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยบุรีรัตน์สามัตถิยะ และทนายวินัยวงศ์เมฆ
พบกันในรายการกฎหมายใกล้ตัวโดยอาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆและดิฉันแหม่มบุรีรัตน์ตามัตถิยาลูกพ่อสุเมธและคุณนายพรทิพย์ที่ LTMFM95 สองทศวรรษ ลูกทุ่งมหานครมหัศจรรย์วันดีๆนะคะอาจารย์กระแอมมาแสดงว่าอาจารย์เข้าสายมาแล้วอาจารย์ขา
ครับผมครับ ก็แต่เรื่องที่เราจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็คือ
ค่ะ
พระ นะครับ
อุ้ย อันนี้ก็อยู่ในฟอร์มเหมือนกันนะคะ
พระภิกษุนะครับ มีฟอร์มเหมือนกันนะครับแต่ว่า
มีฟอร์มเหมือนกันค่ะ
ครับก็พออยู่ในฟอร์มเนี่ยนะครับบางทีก็ ก็มีความศรัทธามีความเชื่อมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับบางทีก็ที่มีข่าวมีคราวนะครับที่
ค่ะ
มีการบริจาคนะครับ ทรัพย์สินเงินทองนะครับ แล้วก็สิ่งที่มีค่าต่างๆนะครับให้กับพระภิกษุ นะครับ ทีนี้ก็ในทางกฎหมายนะครับก็มี คือเรื่องเรื่องมรดกของ บุคคลเนี่ยนะครับซึ่งถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับก็ ไม่ยกเว้นนะครับเพราะว่าพระเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่มีเลือดเนื้อมีความรู้สึก และก็ต้องการปัจจัยเหมือนกันนะครับไว้สำหรับการดำรงชีพก็มีส่วนนะครับทีนี้ ก็มีประเด็นมีกฎหมายอยู่สามมาตรานะครับในเรื่องกฎหมายมรดกเนี่ยที่เกี่ยวกับพระภิกษุนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ของ
ค่ะ
นะครับพระภิกษุนะครับซึ่งก็ต้องเรียนรู้นะครับบางทีเราก็ มีความเกี่ยวข้องมาเป็นทายาทของพระภิกษุ หรือบางทีพระภิกษุเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกของ บิดามารดานะปู่ย่าตายายหรือว่าพี่น้องร่วม บิดามารดาเดียวกันนะครับก็มีประเด็นข้อกฎหมายอยู่
ค่ะ
อยู่สามมาตรานะครับแต่ว่า
ค่ะ
สามมาตราก็ขยายความได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็คืนนี้ถือว่าเรา เราถวายนะครับความรู้เนี่ยนะครับ <laughs> ให้กับ พระภิกษุกันแล้วกันนะครับ แล้วก็
ค่ะ
คนที่เกี่ยวข้องนะครับพี่น้องที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุเนี่ยก็ต้องรับรู้ต้องเรียนรู้บางบางทีเราก็มีสิทธิประโยชน์ที่ ที่มีสิทธิ์จะได้เหมือนกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ในกฎหมายแพ่งนะบอกว่า พระภิกษุนะครับจะเรียกร้องเอาทรัพย์มรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมไม่ได้ นะครับ เว้นแต่จะได้สึกจาก สมณเพศมาเรียกร้องภายในกำหนดอายุความ นะครับตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่ แต่พระภิกษุนั้นอาจเป็นผู้รับพินัยกรรมได้ นะครับ ในกฎหมายข้อนี้ได้เขียนไว้ชัดนะครับว่า ถ้าเป็นทายาทโดยธรรมเนี่ยอย่างพ่อแม่สมมติยกตัวอย่างง่ายว่าพ่อแม่ของพระภิกษุถึงแก่ความตายนะครับมีลูกอยู่สามคน นะครับ ก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่เป็นพระภิกษุสมมติว่าเป็นคอควายกันแล้วกันนะครับมีนายกอไก่ขอไข่และก็พระภิกษุคอควาย เมื่อบิดามารดาถึงแก่ความตายสามคนนี้ก็มีสิทธิ์ได้รับมรดก นะครับ แต่ในกฎหมายห้ามเพราะจริงๆห้ามพระมายุ่งเกี่ยวตรงนี้นะครับ มายุ่งเกี่ยวทรัพย์มรดกนะครับถ้ามาทั้งจีวรเนี่ยนะครับไปศาลไปฟ้องร้องเรียก ทรัพย์มรดกในฐานะทายาทโดยธรรมก็ดูไม่ค่อย งดงามเท่าไหร่นะครับกฎหมายเลยเขียนกำหนดไว้ว่า ถ้าคุณจะได้สิทธิ์ตรงนี้ คุณต้องสึกนะครับพระต้องสึกออกมานะครับเพื่อมา ฟ้องเรียกร้องทรัพย์มรดกนะครับที่มีสิทธิ์จะได้เนี่ย แต่ภายในอายุความหนึ่งปีนะครับ ภายในอายุความหนึ่งปีก็คือ พอพ่อแม่ถึงแก่กรรมเนี่ย นะครับ แล้วเรารู้แล้วเนี่ยนะครับทรัพย์มรดกตกทอดแก่เราแต่ว่า ไปอยู่กับพี่ชายสองคนนะครับ ซึ่งบางทีพี่ชายไปโอนใส่ชื่อตัวเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง สึกจากพระนะครับถ้าอยากได้ตรงนี้นะครับ ต้องสึกจากพระถ้ารักษาสิทธิ์เนี่ย ไปฟ้องเสียไปในหนึ่งปีนะครับนับจากที่พ่อแม่ถึงแก่ความตายนะครับ แต่ถ้าเราไม่สึกก็ไปฟ้องเลยเนี่ย อำนาจฟ้องไม่มีนะครับศาลยกฟ้องได้ นะครับ แต่ถ้าเป็น พินัยกรรม นะครับ ได้รับโดยพินัยกรรมคือมีบุคคลอื่นเนี่ยนะครับทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกให้กับเรา หรือพ่อแม่ก็ทำพินัยกรรมยกให้เราเนี่ย แล้วถ้ามีสมมติว่ามีทายาทมีสิทธิ์รับมรดกที่ดินแปลงนี้สามคนเหมือนกัน ตามพินัยกรรมเนี่ยไอ้กรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าอีกสองคนเอาไปไม่ยอมแบ่งเราเนี่ย นะนับจากที่ เจ้ามรดกถึงแก่ความตายเนี่ยแล้วเราทราบว่ามีพินัยกรรมแล้วเรามีสิทธิ์จะได้เนี่ย เราก็ต้องฟ้อง ทายาทคนที่หนึ่งที่สองเนี่ย นะครับที่เอาทรัพย์มรดกไปเนี่ยได้ โดยไม่ต้องสึกจากพระนะครับ ก็สามารถไปทั้งจีวรนะครับผมจีวรไปฟ้องเนี่ยไปเบิกความที่ศาลได้กฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นแรกเนี่ยที่บอกว่า จะเรียกร้องเอาทรัพย์มรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยทำไม่ได้เว้นแต่จะสึกจากพระนะครับ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับบางทีบางกรณีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสึกจากพระนะครับถ้ามรดกอันนั้นเนี่ยเราได้รับมาแล้ว นะครับสมมติว่า มีที่อยู่แปลงพ่อแม่ถึงแก่ความตายก็มีทายาทสามคน ถ้าก่อนก่อนบวชเนี่ยนะครับ ก่อนบวชเนี่ย พระองค์นี้ได้ร่วม รับมรดกแปลงเนี้ยสมเป็นที่นาเนี่ยนะครับ จากมารดามาแล้วและเข้าไปทำนานะครับมีนาอยู่สามไร่ถ้าร่วมกันทำคนละไร่ละไร่นะครับ ก็ถือว่าเรารับมรดกมาแล้ว นะครับ พอรับมรดกมาแล้วเนี่ย สภาพมรดกก็จะกลายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รวม นะครับเป็นเจ้าของร่วมมาแล้วนะครับ ไอ้อย่างนี้เราฟ้องขอแบ่ง
ค่ะ
นะครับกรรมสิทธิ์รวมเนี่ย โดยวิธีขายทอดตลาดแล้วเงินแบ่งกันหรือว่าถ้าเราได้ตกลง ครอบครองเป็นส่วนสัตว์สามไร่ แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแปลงที่สามอย่างเราได้แปลงที่สามนะครับ ทำแผนผังไว้แปลงที่สามแต่ว่ายังอยู่ในโฉนดเดียวกัน อย่างนี้พระยื่นฟ้องขอแบ่ง นะครับ ที่ดินแปลงนี้ในส่วนที่แปลงที่สามที่ตัวเองครอบครองธรรมโยชน์อยู่ก่อนบวชเนี่ย อันนี้สามารถฟ้องได้โดยไม่ต้องสึกจากพระนะครับ ไม่ต้องลาศึกอะไรนะครับก็สามารถฟ้องร้องได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือกรณีที่การใช้สิทธิ์เรียกร้องนะครับเพื่อได้รับมรดกนะครับ แต่อีกสองมาตราอันนี้กรณีที่เป็นทรัพย์สินของพระภิกษุนะครับเมื่อกี้เราพูดถึง ทรัพย์มรดกของบุคคลอื่นที่พระภิกษุ มีสิทธิ์จะได้ ถ้าเป็นทายาทโดยธรรมโดยสายเลือดนะครับ ก็ต้องสึกจากพระไปฟ้องเรียกร้องใช้ภายในหนึ่งปีนับจากเจ้ามรดกถึงแก่ตายแต่ถ้าได้รับโดยพินัยกรรม ไม่ต้องสึกนะครับไปฟ้องแบ่งได้เลยแต่ภายในอายุความเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกสองมาตรา นะครับมาตราหนึ่งหกสองสาม หนึ่งหกสองสี่นะครับ ก็บอกว่าทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่าง เวลาที่อยู่ใน สมณเพศนั้นเมื่อพระภิกษุถึงแก่มรณภาพ ให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น เว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่าง ชีวิตหรือโดยพินัยกรรม มาตราหนึ่งหกสองสี่บอกทรัพย์สินใดเป็นของบุคคลก่อนอุปสมบท เป็นพระภิกษุ ทรัพย์สินนั้นหาตกเป็นสมบัติของวัดไม่และให้เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของบุคคลนั้น หรือบุคคลนั้นจะจำหน่ายโดยประการใดตามกฎหมายก็ได้นะครับก็จะเห็นชัดเจนว่ากฎหมายแยกว่าทรัพย์สินที่มี ก่อนก่อนบวช กับหลังบวชนะครับ ก่อนบวชหลังบวชนะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินที่พระภิกษุนะครับมีอยู่ก่อนบวชนะครับ แล้วต่อมามรณภาพ วัดที่จำพรรษาหรือภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้นนะครับ ไม่ตกแก่ วัดนั้นนะครับ ให้ตกแก่ ทายาทโดยธรรม หรือจะ ทำพินัยกรรมจำหน่ายจ่ายโอนอะไรก็ได้นะครับอันนี้ไม่เป็นประเด็น แต่ประเด็นที่มีข้อถกเถียงมีแนวคำพิพากษาฎีกาขึ้นสู่ศาลเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือกรณีที่ ได้มาระหว่างที่อยู่ในสมณเพศนะครับและก็ถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระนั้น เว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไประหว่างชีวิตหรือทำพินัยกรรมก็ง่ายๆว่า แม้จะเป็นทรัพย์สินที่ได้มา ระหว่างเป็นพระนะครับแต่ว่าต้องได้โดยโดยเป็นการส่วนตัวนะครับคือเขาถวายให้เป็นการส่วนตัวไม่ใช่ถวายวัดไม่ใช่ถวายวัดนะแต่ว่ามาอยู่ชื่อพระเนี่ยนี่ถือว่าพระเนี่ยถือกรรมสิทธิ์ไว้แทนวัดนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นประเด็นแต่อาจจะมีการถกเถียงกันนะครับอันนี้มรณภาพไม่มรณภาพ ก็เป็นของวัดอยู่นะครับก็เขาถวายกับวัดแต่บางทีเป็นเจ้าอาวาสก็ไปใส่ชื่อตัวเองไว้นะครับ อันนี้ถ้าพิสูจน์ได้ ว่าเจตนาของผู้ อุทิศหรือบริจาคนะครับ ถวายมาเนี่ยเพื่อตกได้กับวัดเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ยก็ ว่าไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าให้เพื่อกิจการส่วนตัวนะครับ ของพระองค์นั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องมาดูนะครับว่าพระได้ทำนิกรรมยกให้ใครหรือเปล่าหรือได้จำหน่ายไปก่อนไหมนะครับ
ค่ะ
ถ้าจำหน่ายไปก่อนไม่จะตกเป็นของวัดนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ถกเถียงกันนะเป็นคดีขึ้นสู่ศาลก็คือ คือพระเนี่ยมีเงินในบัญชีนะครับซึ่งเป็น ซึ่งเป็นสังหาริมทรัพย์นะครับ มันไม่เหมือนที่ดิน นะครับคือสังหาริมทรัพย์มันสามารถยกให้กันได้ยกให้โดยการส่งมอบเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็มีประเด็นขึ้นสู่ศาลคือพระมีเงินอยู่บัญชี แต่พระเนี่ยได้ยกให้กับน้อง ให้กับพี่ไปก่อนแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าน้องยังไม่ถอนออกจากบัญชี นะครับพี่ไม่ถอนออกจากบัญชีแล้วพระ ถึงแก่มรณภาพ นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าพระเนี่ย ได้ทำหนังสือไว้ชัดเจนว่าเขาได้ยกให้เนี่ยยกให้ พี่ไปแล้วหรือยกให้น้องไปแล้วมีหลักฐานและมีพยานบุคคลยืนยัน เพียงแต่ยังไม่ถอนออกจากบัญชี อย่างเนี้ยวัดก็มีข้อพิพาทกับ พี่น้องของพระนะครับ ถ้าข้อจริงฟังได้อย่างนั้นเนี่ยแม้ในบัญชีเงินเนี่ยจะอยู่ในชื่อพระอยู่และพระมรณภาพขณะอยู่ที่วัดวัดเอก็แล้วกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ยกให้ก่อนมรณภาพแล้วนะครับก็ตกเป็นของพี่หรือน้องของเขาไปของพระองค์นั้นไปแล้วนะครับ วัดก็ไม่ได้ นะครับ หรือบางกรณีนะครับ อย่างกรณีเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยนะครับ เช่าซื้อรถยนต์ ได้ผ่อนชำระครบถ้วนหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
มาหลายปีแล้วสองสามปีแต่ยังไม่ได้โอนทะเบียน ปรากฏว่า จากจากนายเอมาบวชเป็นพระเอนะครับ และพอบวชเป็นพระปั๊บเนี่ยนะครับทางไฟแนนซ์ก็ติดต่อมาเฮ้ยพระ เอ่อชำระ ค่าเช่าซื้อครบไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้โอนรถสักทีหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามาโอนรถเนี่ยนะครับ ขณะที่ อ่าเป็นพระแล้วนะครับบวชเป็นพระแล้ว นะครับ เสร็จแล้วก็ เอามาใช้ในวัดเนี่ยเป็นเป็นรถส่วนตัวนะครับไปนู่นมานี่แล้วมรณภาพขึ้นมานะครับ พอมรณภาพขึ้นมาเนี่ย ทางฝ่ายทายาทก็ไปร้องจัดการมรดกว่าจะโอนให้กับตัวเองเพราะ ทายาทพี่น้องบอกว่านี่เป็นทรัพย์สินที่มีก่อนมรณภาพ มีมาก่อนนะครับมีมาก่อนบวชนะครับไอ้หมอพระมีมาก่อนก่อนที่พระมาบวช วัดบอกไม่ใช่ตามเอกสารเนี่ย มันโอนกรรมสิทธิ์กันตอนที่บวชเป็นพระมาสองปีแล้วนะครับก็ถกเถียงกันนะครับก็ขึ้นสู่ศาล ก็พิสูจน์กันนะครับ ทางฝ่าย พี่น้องของพระเนี่ยนะครับหรือทายาทของพระเนี่ยนะครับ ก็ เป็นทายาทโดยธรรมนะพิสูจน์ให้เห็นและเอาไฟแนนซ์มาเบิกความว่าชำระเงินครบถ้วนก่อน นะครับที่บวชเป็นพระแล้วนะครับกรรมสิทธิ์มันโอนมาแล้ว ก่อนบวชแต่ว่าในทางทะเบียนไอ้คู่มือทะเบียนรถยังไม่เปลี่ยนนะครับถ้าก็จริงฟังได้อย่างนี้นะครับทรัพย์สินอันนี้ก็เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทเพราะถือเป็นทรัพย์สินที่ได้มาก่อน นำบวชเป็นพระ นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าได้มาระหว่างที่ บวชแล้วนะครับ อย่างสมมติว่า ซื้อรถมาคันหนึ่งระหว่างที่บวชเป็นพระเนี่ยนะครับ และต่อมานะครับก็เหมือนเหมือนกันก็คือคล้ายๆเงินเนี่ยพอรถมันสามารถ ส่งมอบโอนกันได้ก็ส่งมอบยกให้กับน้องไปนะครับน้องเอาไปใช้แต่ว่าทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้แก้ นะครับถ้ามีหลักพยานหลักฐานชัดเจนว่ามีบันทึกว่ายกให้น้องและมีพยานบุคคลรู้เห็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฟังว่ารถคันนี้พระได้จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนที่ จะมรณภาพแล้วนะครับก็ตกเป็นของบุคคลนั้นไปไม่ถือเป็นมรดกนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งพระ ได้ทำพิกรรมยกรถคันนี้ว่าถ้าถึงแก่มรณภาพให้กับนายกนายขอก็เป็นของนายกนายขอไปนะครับ วัดก็จะไม่ได้ นะครับเพราะถือเป็นทรัพย์สินที่แม้จะได้มาระหว่างระหว่างที่บวชเป็นพระนะครับ แต่ว่าพระได้จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนมรณภาพหรือได้ทำพิกรรมไว้อย่างนี้วัดก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าทรัพย์สินไม่ทำไปเลยได้มาระหว่างเป็นพระ ตกได้กับวัด นะครับก็เป็นของวัดไป ไอ้เจ้าหนี้ ของพระภิกษุเนี่ยนะครับอย่างพระภิกษุเป็นหนี้อะไรไปเนี่ยนะครับจะมีติดตามยึดทรัพย์ตัวนี้ไม่ได้เพราะทรัพย์อันเนี้ย เมื่อเจ้ามรดก คือพระเนี่ยนะครับถึงแก่ความตายทรัพย์มรดก หรือทรัพย์สินเนี่ยตกได้กับวัดที่เป็นภูมิลำเนา ก็เป็นของวัดไป จะไปจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ สมมติมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งตกได้วัดแล้วพระไปเป็นหนี้ไปยืมเงินเข้ามาต้องฟ้อง จะมายึด ที่แปลงเนี้ยในบอกว่าเป็นมรดกของพระเนี่ยไม่ได้ นะครับเพราะมันตกเป็นเป็นทรัพย์ที่ตกได้กับวัดเป็นทรัพย์มรดกที่ตกได้วัดหรือเป็นทรัพย์สินที่ตกได้กับวัด นะครับเพราะวัดไม่ถือเป็นทายาท นะครับแต่เป็น สิทธิ์ที่ได้ตามกฎหมายอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นทีนี้พระเนี่ยนะครับ พระเนี่ย ถ้าสมรสกับใครก็แล้วแต่นะครับและมาบวชเนี่ย การบวชไม่ทำให้การสมรสสิ้นสุดนะครับ ที่ปัญหาว่าภรรยาทำมาค้าขายเนี่ยนะครับ ก็มีทรัพย์สินเกิดขึ้นมานะครับ ทรัพย์สินเกิดขึ้นมาคือระหว่างที่เป็นพระเนี่ย นะครับเมียไปทำงานนู่นทำนี่นะได้เงินมาได้ทรัพย์สินมาก็เป็นของพระอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ สินสมรสเนี่ยเป็นของพระครึ่งหนึ่งนะครับที่พอพระมรณภาพเนี่ย ครับไอ้สินสมรสของ พระเนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งที่เมียทำหาได้แต่กฎหมายบอกกับพระได้ครึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าพระไม่จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อน หรือไม่ทำพินัยกรรมเนี่ยไอ้สินรสสินรสครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ตกได้กับวัดด้วยนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่มีคดีความขึ้นสู่ศาลเหมือนกันแต่ในทางกลับกันนะครับ เอ่อ ที่เขาถวาย นะครับ เงินที่เขาถวายให้กับพระเนี่ยขณะที่เป็นพระภิกษุเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเงินเนี้ยให้เพื่อกิจการของสงฆ์กิจการของพระขณะบวชเป็นพระที่เขาถวายให้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินที่ทำมาได้ นะครับอันเนี้ยไม่เป็นสินรสนะครับ พระได้มาแล้วเป็นพระเนี่ยนะครับที่มีโยมมาถวายเนี่ยนะครับ ไม่เป็นสินรสนะครับแต่ว่าภรรยาทำมาหาได้แล้วไม่หย่ากันเนี่ยครึ่งหนึ่งกับการสมรสเนี่ยนะครับอันนี้คือเมื่อพระเนี่ยจะได้เปรียบคู่สมรสอยู่นะครับ
เออ ค่ะ
นะครับเพราะพระไม่ได้ทำงาน เป็นการได้จากการถวายนะครับ ก็ไม่ได้ นะครับเพราะไม่เกิดจากไม่ใช่เกิดจากการทำงาน
อือ อาจารย์ พระ พระทำงานนะคะก็พระต้องไปนั่งนะโมโตเตพระต้องใช้ความจำในการที่จะสวดในการที่จะเทศน์อะค่ะอาจารย์
อ่าก็ก็เรียกว่าเป็นกิจ กิจของสงฆ์อ่ะ นะไม่ใช่งานไม่ใช่เป็นการทำหาได้อ่ะ
อ้าว
อ่าศาลใจความอย่างนั้นนะครับก็ทำให้
อ้าวแต่
ภรรยาภรรยาเสียเปรียบนะครับ ฉะนั้นถ้าพอสามีไปบวชเป็นพระเนี่ยนะครับ อ่าเราเสียเปรียบแล้วเพราะ
ค่ะ
เวลาพระนี่ทำธุรกิจอะไรไม่ได้นะ และการ การ กิจนิมนต์ต่างๆเนี่ยหรือเขาถวายจากกิจการของสงฆ์ที่ในฐานะสงฆ์เนี่ยไม่ถือเป็นการทำงานไม่ถือเป็นการทำงานนะไม่ถือเป็นการทำหาได้
อ้าว
นะครับนั้นนั้นหาวิธีนะครับ
อ้าว
ก็คือ จะเลี่ยงไง <laughs> ก็หาวิธีหย่าที่ก่อนหรือไม่ก็
โอ้โห
ทำสัญญาทำสัญญาสัญญาระหว่างสมรสไว้นะครับ ว่าถ้าบวชเมื่อไหร่เนี่ยทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากระหว่างสมรสเนี่ยนะครับ ให้ตกเป็นของเป็นสินส่วนตัวของภรรยาไปนะครับ
ค่ะ อ้าว
อ่าก็ทำสัญญาลักษณะนั้นได้แต่ว่า
อุ้ย
สัญญาลักษณะนี้ได้ ก็จริงนะครับแต่ว่าก็สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับในระหว่างที่สมรสอ่า
นั่นน่ะดิ
นะครับ
เอา
หรือระหว่างที่หย่าเสร็จก็ยังเลิกได้สัญญาครับ
อาจารย์ เงินกฐินเนี่ย เงินกฐินนี่เพียบเลยเงินผ้าป่าอีกเงินที่เขาใส่ย่ามอีก
ไอ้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 นั้นไอ้นั้นเงินแบบนั้นเป็นของวัดอยู่แล้วครับ แต่ว่าที่เขาเขาถวายเป็นปัจจัยส่วนตัวแต่บางที
เออ
ถวายปัจจัยส่วนตัวก็เยอะนะแต่ละครั้งนะครับ
ใช่เงินใส่ย่ามอะค่ะ
ครับ อันนี้แหละนะครับแต่ไม่ใช่ถือว่าเป็นการทำงานนะก็แปลความอย่างนั้น
อ้าว
ฉะนั้นก็นี่ผม
อืม
ผมนำเสนอเล่าสู่กันฟังว่า คู่สมรสที่ภรรยาก็ ก็คิด คือไอ้รู้ว่ามันมีกฎหมายลักษณะทำนองนี้อยู่นะครับนั้นเราต้องเตรียมการไว้ว่าทำไงไม่ให้เสียเปรียบ
โอ้
ไม่ให้เสียเปรียบพระ
เอ้าเออ
เสียเปรียบพระแล้วแล้วเสียเปรียบ
งั้นแม่มเอาใหม่แม่มไปบวชชีเออกฎหมายนี่ครอบคลุมชีไหมคะอาจารย์
เสียเปรียบวัดด้วย ครับ เอ่อเสียเปรียบวัดด้วยนะครับเพราะว่า คือถ้าพระมรณภาพใช่ไหม ไอ้มันเกิดขึ้นระหว่างที่บวชเป็นพระเป็นทรัพย์สินที่เกิดขึ้นตกได้กับวัด
เออ
ถ้าพระไม่ทำพินัยกรรมหรือไม่จำหน่ายจ่ายโอนเสียก่อนนะครับ
อ้าว อาจารย์ พระเนี่ยมีมาตราหนึ่งสองหนึ่งหกสองสองหนึ่งหกสองสามหนึ่งหกสองสี่ถูกต้องไหมคะแล้วคราวนี้แหม่มก็เข้าวัดเหมือนกันแหม่มก็โกนหัวแหม่มก็โกนคิ้วแหม่มบวชเป็นชี
อ่า ชีไม่มีกฎหมายนะครับ มีแต่ทรัพย์สินของพระภิกษุนะครับ
อ้าว
ในกฎหมายไม่มีรองรับชีนะครับ ชีก็คือถ้าถือว่ายังไม่หย่ากันมาบวชชีใช่ไหม กฎหมายไม่มีรับรองนะครับฉะนั้นถ้าชี
เออ
ทำหมาได้อะไรระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ แล้ว สามีไม่ได้บวชนะ สามีทำงานอยู่ชีก็ได้ของสามี สามีก็ได้ของชีนะครับ
อ้าว โอ้ ใครเขียนกฎหมายแบบนี้อ่ะโอ้
เออ
ชีก็เป็นนักบวชนะคะ
นั่นแหละกฎหมาย กฎหมายไม่ได้บัญญัติรับรองสิทธิมรดกของชีเอ่อทรัพย์สินของชีขณะที่บวชชีอยู่ที่วัดนะครับ ก็ไม่มีประเด็นกฎหมาย สามมาตรานี้ใช้กับพระภิกษุอย่างเดียวนะครับพระภิกษุก็คือไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ภิกษุณีนะครับภิกษุนี้ก็คือเป็นพระที่ ฝั่งที่เป็น ผู้ชายนะครับ
ผู้ชาย
อ่าใช่ครับผม ก็
ไม่
ครับก็ข้อกฎหมายก็มีประมาณนี้ นะครับ
ค่ะ
ผมคงไม่ต้องสรุปเพราะมันสั้นอยู่นะคุณแหม่มก็คือเป็นประเด็นที่เอ่อที่ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าได้มาก่อนบวชเป็นพระแล้วมาโอนทีหลังเนี่ยอันนี้มีประเด็นถกเถียงเยอะนะครับเพราะว่าอย่างกรณีพระครอบครองปรปักษ์ที่ดินได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก่อนบวชเนี่ย ได้ปรปักษ์แล้วนะครับและต่อมามีข้อพิพาท พระก็ขึ้นศาลนะครับ เพราะถ้าไม่เกี่ยวมรดกพระก็ไปขึ้นศาลได้ใช้สิทธิ์ได้นะครับไปร้องครอบครองปรปักษ์ที่ดินและได้มานะครับก็ถือพระได้ทำสิทธิ์อยู่ก่อนเพียงแต่มาเปลี่ยนแปลงทะเบียนหรือมาเปลี่ยนโฉนดตอนที่บวชเป็นพระไปร้องศาลให้ศาลสั่งได้กรรมสิทธิ์ปรปักษ์เนี่ยอันนี้ถือเป็นทรัพย์สินที่พระมีอยู่ก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดพระมรณภาพ นะครับ วัดก็เถียงว่าเฮ้ย นี่ได้มาตอนบวชพระ เพราะศาลสั่งให้ตอนที่เป็นพระแล้ว นะครับ ไอ้ทายาทของพระบอกไม่ใช่เขาครอบครองมายี่สิบสามสิบปีแล้ว เพียงแต่ไม่ได้มาร้องศาลต้องมาร้องตอนที่พระบวชเท่านั้นเองนะครับถ้าเขาจริงมันฟังได้อย่างนั้นนะครับ ก็ทรัพย์ มรดกเนี้ยก็คือเป็นเป็นมรดก เป็นทรัพย์สินมีอยู่ก่อนก็ตกได้แก่ทายาท พอตกได้แก่ทายาทถ้าพระ มีเจ้าหนี้ นะครับ เจ้าหนี้ก็ยึดที่แปลงนี้ขายทอดตลาดได้
อ๋อ
นะครับเพราะพระ มีทั้งสิทธิหน้าที่ตกแก่ทายาท แต่ถ้าพอเป็นถ้าได้มาเป็นพระพอตกเป็นของวัดปั๊บนะครับ ทรัพย์สินของวัดเนี่ยไม่อยู่ในบังคับคดีเจ้าหนี้ก็เสียเปรียบเลยเนี่ยนะครับ มันจะต่างกันคุณแม่เห็นไหมว่ามันต่างกันถ้าตกเป็นของวัดเนี่ยเจ้าหนี้เสียเปรียบแต่ถ้าตกเป็นของทายาท
อ๋อ
เจ้าหนี้ก็ได้เปรียบสามารถที่จะยึดขายทอดตลาดได้นะครับผม
ค่ะ
ก็คงสรุปได้ประมาณนี้นะครับระยะเวลา
โอ้โหชัดเจน ค่ะ
จำกัดนะครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยบุรีรัตน์สามัตยะ และทนายวินัยวงศ์เมฆ